หนูกลัวแม่ตีเลยไม่อยากมีกับแม่
เหรอ แม่ใครบอกว่าแม่ใจร้าย รู้ได้ยังไงว่าแม่จะตี หืม
แล้วแม่ตีไหน
เหรอ แม่ดุพิชาเหรอ ดุตอนไหนเขาคืออยู่เกาหลีพูนเขามาดุพิชาตอนไหน
เขาไม่ได้มา
จะเอาลูกใหม่มาแล้ว
เขาไม่เอามาหรอก
รู้ได้ไง
หนูก็รู้แต่เมื่อก่อนหนูเคยบอกแม่ว่าไม่ให้เอา
รู้ได้ บอกว่ายังไง เหรอ ให้มีพิชาคนเดียวเหรอ แต่พิชาไม่รักแม่พิชารักยาย
หนูหนูกลัวแม่ตีเลยไม่อยากมีกับแม่
เหรอ
หนูกลัวแม่ตีเลยไม่อยากมีกับแม่
เหรอ แม่ใจร้ายเหรอ ใครบอกว่าแม่ใจร้าย
แม่หนูกลัวแม่ตีอ่ะ
เหรอ แม่ไม่ต้องหาเงินมาให้พิชาเลยนะ พิชาไม่รักแม่แล้ว
ก็หนูกลัวแม่ตีค่ะแม่ แม่